ไม่ไปไม่ทำ
ไม่ได้ ฉันซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเธอ
เจ็บปะ
ไม่รู้
ไม่ไปแล้วได้ไหม
งั้นจ่ายตังค์มา ถึงแล้วนี่ไง
กลับแล้ว
เป็นสังริ้วรอยอยู่
เพิ่งเห็น
ก็คืออ่าอันนี้จะเรียกว่าริ้วรอยหางตานะคะอันนี้
เจ็บไหมคะ
นิดเดียวค่ะ
มียาสลบไหมคะ
เป็นไงบ้าง
อืม ไหวใจอยู่เก่งมากเลย
สีโอ้ยแก้มอมชมพูมากพี่โม มันยกขึ้นมาเลยอ่ะ หนาวเหรอ
ว้าว กำลังชา
เป็นไงบ้าง
มันโดน
ไม่ได้โดนบังคับมาใช่ไหมพี่โม กินน้ำแดง
ใช้หนึ่งร้อยยูนิตนะคะ เนาะ
พิงได้เลย
ยังไม่ฉีดยังไม่ฉีด
เรายังไม่ชิน
อ่า
น้ำแดงมาแล้วครับ ยาดมเลย พี่โมสู้สู้พี่โมเก่งมากพี่โมสู้สู้ เก่งมากบอกอะไรหมอหน่อย
ขอโทษที่เป็นลูกค้าอ่อนแอ
ไหนหนึ่งอาทิตย์แล้ว ยิ้มสิ หันไปฝั่งนู้นสิ
มีตีนกาอยู่ไหม
ไม่มี ยิ้มกว่านี้สิ เธอยิ้มแกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้ยิ้มแกล้งยิ้มได้แค่นี้